อย่าเลื่อนได้ไหม
ครับมาดูข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้า ในการสอบวิชาคณิตศาสตร์นะ เรียนจะมาสอบวิชาคณิตแล้วนะ จะมีแบบทดสอบเป็นข้อเขียนกับแบบเลือกตอบนะครับ มีข้อเขียน ห้า ชุด แบบเลือกตอบ สี่ ชุด นักเรียนจะต้องเลือกทำข้อสอบเพียง หนึ่ง ชุด จะมีวิธีเลือกทั้งหมดกี่วิธีอ่า มีข้อเขียนกับข้อกานะครับ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้น เลือกแค่ หนึ่ง ชุดเท่านั้น แปลว่าเราต้องนำข้อสอบทั้งสองแบบนี้มารวมกันนะครับ นำห้ามาบวกกับสี่ เอามารวมกันนะครับ เป็น เก้า แปลว่านักเรียนเนี่ยมีตัวเลือกทั้งหมด เก้า ตัวเลือกนั่นเอง ว่านักเรียนจะเลือกแบบไหน เลือกเพียงอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นข้อที่ห้าจะตอบ เก้า วิธีครับ เก้า วิธี